สวัสดีครับ morning ครับเช้านี้ครับกับการกินข้าวอาหารเช้าอยู่ อยู่ที่ตลาดโพนทองเนาะ
ตลาดสดโพนทอง
ตลาดเขาเรียกว่าตลาดสดใช่ไหมครับก่อนหมูแท้
เออ
หัวหน้า
กินมาหาเลย
ก่อนหมูแท้ล่ะ เออ หมูปิ้ง
มันจะล่อง
ขอเครื่องปรุงหน่อยครับ เป็นเครื่องปรุงหน่อย เป็นไหนเนี่ยสังขยา ขอรีวิวตามความจริง
อร่อยครับ อร่อยหก
เต็มสิบให้
อร่อยหกสกปรกสิเพราะผมทำเหี่ย
เออ จัดไปเลย เห็นโจ๊กก็อยากกินโจ๊กแค่นี้
นางยุบบึ้มลงเนาะ
เอาอย่าง ละเพื่อเลยครับ
จะกินหมดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อ่าเริ่มครับ
ไม่ได้กินอีดอกครับอันนึงต้มเป็นหนึ่ง
โอ้
เอามาซิมเบิ้งครับซิมเบิ้ง
แม่แม่เอายำแหนมคุกมาฝาก
โอ้ขอบคุณครับ
จ้า
โอ้ขอบคุณป้าน้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับแม่
ขอบคุณป้าน้อย
ขอบคุณนะครับน่ารักแท้ครับ
ขอบคุณแม่ค่ะ โอ้ยที่ตามตลอดนะจ้าเมื่อคืนบ่มีโอกาสได้ไปเก็บของขายซอยลูก
โอ้ โอ้เสียดายครับ
แม่ว่าคือมาไป บ่แม่บ่มีผู้เฮ็ดของซอยบักหลา
ได้สิกินให้แซ่บๆเลยครับ
อุ้ยมันให้มันมางานอยู่ที่ไปอยู่นี่มันอู้เมามันไกล
ปีหกเก้าปีหกเก้า
ฮะ
ปีหกเก้าจ้างแล้ว
โอ้ยจะไปปูสาดไปตะเวนเว้นเลย
คิวบว่างแม่คิวบว่าง
อันที่แปด
จ้า เตี้ย
ขอบคุณคุณแม่มากครับนี่
จ้า
เพื่อนเอามาฝาก
เอาไปคลุกเองนะไม่มีผักไม่มีผักเขียน
ครับแม่เดี๋ยว เขย่าเองเลยครับ
เขย่าใส่กะละมัง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาต้ม
อ
ต้มืเส้นพระเอกท็อป
ม อืมอร่อยอร่อยแซ่บมาแล้วชามที่สอง ไม่เกินจริงครับ
แล้วก็มีชามที่สามนะ
แล้วก็มีชามที่สาม
ให้ถือให้ไหม
คลุกแล้วนี่
ใส่น้ำส้มไหมล่ะ
ต้องใส่แหนมไม่ลาย ค่อยมากินแหนม
ไม่ไปร้านแหนมนี่ร้านแหนมอยู่ข้างหน้า ข้างหลังเราเนี่ย
ร้านคุณแม่เพิ่นเอามาฝากอยู่นู้นปากซอยน่ะใช่ปะ
อุ้ย อยากซื้อทองไง
บ้านสะพายค่อยนะ
อืม อร่อยอร่อย อืม
มันมีแซ่บโพด
ฮะ
มีความสุขหลายในการกินอาหารเช้า
ฮะ บอช่างที่ตรงงานพี่
เพราะปกติไม่ค่อยกินข้าวเย็นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยช่างให้
ก่อนทำงานไม่กินเลย อีกแล้วครับขนมมาอีกแล้วโอ้ขอบคุณมากครับแสดงว่าเราเลือกตลาดถูกแล้ว
อันนี้ก็ต้มหัวหมกจะ มาดูดูเด้อ
ขอบคุณมากครับผม
จ้าลูก
โอ้ กินข้าวเสร็จก็ ขนมหวานต่อเลยครับ เจริญอาหารเว้ยยามเช้า
Action
ครับ อืมอร่อย
มันกะออกมาหมดแล้ว
นี่ อิ่มอิ่ม จะบอกว่านี่
เจ้าซื้ออะไรมาเยอะแยะ
ที่ได้มาครับ ไม่ได้ซื้อเลยครับคุณแม่เพื่อนให้มากครับคุณอ่ะ โอ้เป็นการมาเป็นการมาตลาดที่คุ้มค่ามากๆเลยยามแรกเขาไม่ต้องซื้อเขาแล้วครับ
ครบ
ไม่ต้องได้กินเขาแล้วได้ครบแล้วนี่
ครบแล้ว มีทุกอย่างเลยตอนนี้
เหลือแต่เขาแวะซื้อเขาเซเว่น